คนที่น่ากลัวที่สุดนั้น คือคนที่ไม่ยอมแพ้ แต่คนที่เก่ง ไม่น่ากลัว เพราะบางครั้งบางคราวนั้น คนเก่งนั้น อาจจะไม่สู้ อาจจะท้อถอยได้ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ผิดกับคนที่ไม่ยอมแพ้ บางครั้งบางคราว วิ่งไม่ได้ เขาก็เดิน เดินไม่ได้ เขาก็คลาน นี่แหละ คนสู้ชีวิตจริงๆ ผิดกับคนเก่ง บางครั้งเราอย่าหลงตัวเองว่า เราเป็นคนเก่ง เพราะถ้าคนเก่ง เป็นคนไม่สู้ ก็ไม่มีความหมายอะไร ผิดกับคนที่เขายอมสู้ชีวิต บางครั้งนั้น ชีวิตของเราอาจผิดพลาดได้ เราก็เอาความผิดพลาดทั้งหลายนี่แหละ ขึ้นมาเป็นครูของเรา เราจะได้ไม่ย้อนกลับไปทำความผิด หรือความชั่วทั้งหลายอีก เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเป็นคนเก่ง แล้วเราเป็นคนสู้ด้วย อันนี้แหละ จะเป็นยอดคน เพราะฉะนั้นแล้ว เราอย่าเก่งแต่ตัว หรือว่าเก่งแต่ปาก ขอให้เราเก่งให้ได้ทุกเรื่อง แต่เป็นเรื่องที่ดีๆ และก็เราสามารถที่จะฟันฝ่า อุปสรรคทั้งหลายนั้น ไปให้ได้ คือเราพยายามสู้ สู้ให้มันถึงที่สุด จนกว่าที่มันจะไปไม่ไหว ถ้ามันไปไม่ไหว เราก็หยุดพัก เมื่อเราหยุดพักแล้ว เมื่อมีกำลัง ก็ขอให้พวกเรานั้น พยายามเดินต่อไป ไม่ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรม หรือว่าการทำงานทางโลก ต้องอาศัยขันติ คือความอดทนอดกลั้น ในแต่ละสิ่ง ในแต่ละอย่างที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว พวกเราทุกคน มีล้มก็ต้องมีลุก ขอให้เราคิดง่ายๆว่า บางครั้งคนที่เขาตายไปแล้ว คนก็ยังขุดคุย เอามาด่า เอามาว่า อะไรกับพวกเรา ที่จะไม่โดนคน นินทา คนอิจฉาริษยา มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก แม้คนที่ตายไปแล้ว ยังหนีคำนินทา ไปไม่ได้เลย แล้วเราจะหนีคำนินทาได้อย่างไร ก็ขอให้พวกเรานั้น จงพยายามสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงต่อสู้ กับกิเลสมารทั้งหลาย ที่อยู่ภายในจิตใจของพระองค์ เมื่อพระองค์สู้แล้ว พระองค์ก็ทรงชนะ เหมือนพวกเราทุกคน ถ้าพวกเราทุกคนยอมสู้ เราก็ลองดูพระอรหันต์ทั้งหลาย พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านก็สู้กับกิเลส ผลสุดท้าย ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็ชนะกิเลส เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น ชนะกิเลสแล้ว ชีวิตของท่านทั้งหลายเหล่านั้น ก็ล้วนแล้วมีแต่ความสุข เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเราทุกคน จงพยายามสู้กับปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นด้วยปัญญาของตัวเราเอง